Let's dance. One, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมง MYDIEW และนี่คือคลิปที่สามที่เราชั่นในคืนนี้เธอ ก็คือวงนี้เธอ เอฟ ซี หรือว่าวง AB6IX เองเธอ การ comeback ครั้งหนึ่งของ เอฟ ซิก ก็เหมือนเป็น special album เธอ กับชื่อเพลงว่า หนึ่ง สอง สาม แค่ชื่อเพลงก็มีความน่ารักเหมือนนับเขาดาวหนึ่ง สอง สาม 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 อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เรามาปิดท้ายกับค่ำคืนนี้กับเพลง เอฟ ซิก กันดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้ากระโดด เอฟ ซิก จ้า อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่อ MV แบบ performance มาแบบว่ากุ้มกิ่มใสๆหนึ่งสองสาม
지금 시간은 열두 시 너의 집 앞이니까 나와.
จริงๆหลังๆมา เอฟ ซิก อะยิ่ง comeback อะก็ยิ่งหวานเธอ เอื้อนเอ่ยมาก ดาวีน่ารักอูจินดีมาก
며칠을 고민한 말 이제는 너에게 말할게 babe. 있잖아요 오직 그대만을 좋아한다고요. 내 맘 받아주
พี่อุงน่ารักมากโนยอนก็ดี
솔직하게 조금 떨리지만
มา
좋아한다고요. 같이 춤을
เปิดมาเพลงก็ดีแล้วอะ
화려한 조명이 우릴 비추면 너와 나의 파리가 시작되죠. 흘러나온 음악이 더 커지면 현란한 스텝을 밟아 춤을 춰. Let's dance with me tonight. Let's dance with me tonight.
เออเพลงน่ารัก มีความรู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกมีความเอื้อนเอ่ย โอ้ฟอนต์ภาษาอังกฤษคือหายเร็วมาก เมื่อกี้ก็เหมือนว่าไม่มีสีสันแล้วก็มีสีสันขึ้นมาเธอเพราะอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยเพิ่งเห็นชุดน้องหวีน่ารักมาก เป็นแบบว่า performance แบบคล้ายๆเหมือนเหมือนโชว์ละครเวทีมากกว่า เออเนี่ยเห็นปะมันเหมือนมีความเป็นการเล่นแบบว่าพวกแบบว่าคล้ายๆ musical อะไรอย่างเงี้ย พี่อุ้มผมดำคือดีมากอะดีๆดงฮยอนผมดำก็ดี ชอบดงฮยอนอะรู้สึกว่า comeback หลังๆดงฮยอนรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าชนมองตลอดเวลาได้มองพี่เขาอะน้องหวีน่ารักมาก One two three ชุดก็คือ costume เดิมทั้งเพลงอ่ะเนี่ย เพราะว่าเหมือนตอนในเขาเรียกว่าตอนภาพ teaser อ่ะ จะมีชุดคล้ายๆชุดเหมือนชุดสูทด้วยป่ะ ไม่มีชุดนั้นด้วยเหรอ เอาเพิ่งจะพูดเองว่าไม่มีชุดสุดๆเหรอ มีนี่ไงปิดท้าย ก็ว่าอยู่ว่าเหมือนมีคอนมีสอง concept ฟังตัวอย่างของอัลบั้มเนี้ยรู้สึกว่าเพลงอัลบั้มเนี้ยพอทุกเพลงเลยนะ แค่ฟังแบบ sample sample ไป เป็นแบบว่าเพลงนี้ฉันว่าฟังฉันรู้สึกฉันฝันดีแน่เลยอะมีความน่ารักอบอวล One two three dance พี่อุ๋งท่าเมื่อกี้น่ารักมากค่ะเนี่ยเอ๊ะน่ารัก one two three เว้ยดงยอนหล่อ one two three ทุกคนเราก็จบเพลง AB ซิกมาแบบเบาๆ น่ารักน่ารัก เหมือนว่าเป็นเพลงที่ฟังก่อนนอนทุกคนต้องฝันดีแน่นอน เพลงนี้ไม่แค่ฟังแค่ก่อนนอนนะเธอ ฟังระหว่างทำงาน ฟังตอนทำงาน ฟังตอนเดินซื้อของ ฟังตอนเดินเล่น ฟังได้ทุกเวลาบอกเลยว่าอบอวลน่ารักแน่นอน และทั้งสี่หนุ่มบอกเลยว่า ดีงามอีกแล้วซ่า ทั้งพี่อุง อูจิน ดงฮยอน แล้วก็น้องเดวีบอกเลยว่าเลิศมาก เป็นการปิดท้ายของค่ำคืนนี้แบบ complete ตามชื่อบั้มเลย complete with you ก็คือฉันอยู่กับคุณฉันก็มีความสุข ฉันได้ฟังเพลงของ AB ซิก ฉันก็มีความสุขเธอ เพราะฉะนั้นก็เข้า YouTube อีกแล้ว search คำว่า AB ซิก เอ บี ซิก กับเพลง หนึ่ง สอง สามเลยว่าน่ารักมากเธอ ไม่ฟังไม่ได้แล้วไป หนึ่ง สอง สาม ต้อง search หนึ่ง สอง สาม นะ ห้าม search สาม สอง หนึ่ง นะ ถ้า search สาม สอง หนึ่ง ไม่เจอเธอต้อง หนึ่ง สอง สาม กับ AB ซิก บอกเลยว่าเลิศอีกแล้วเธอ จะบอกว่าทุกเพลงที่ reaction ในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าดีงามมาก ทั้งสองคลิปก่อนหน้านั้นก็ดีงามมาก แล้วเพลงนี้ก็ดีงามเช่นกันบอกเลยว่า วันนี้ไม่ผิดหวังสักวง ดีงามทุกวง ฉันอวยแล้วอวยอีกอีกแล้วเธอ พี่อุงก็ดี อูจินก็ดีดงฮยอนก็ดี เดวีก็ดีขายอีกรอบนึงเลยเธอ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครแฟนคลับ AB ซิก อยากจะเมาท์มอยยังไง ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้ก็มาพูดคุยกันได้เธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราเธอ เราคลิปหน้าจะได้ช่างเพลงอะไรหรือจะดีพายเพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
To the left and right.